เฮ้ยใบพลูกูเหมือนมึงยังวะ
ก็มันอยู่แล้วปะวะ
<laughs> กูสวยกว่า <laughs> เขาบอกว่าถ้าเราจ้องตาใครเกิน8 วิคนคนนั้นจะตกหลุมรักเรา โอ๊ยก็8 วิมันนานไป คนข้างๆเนี่ยแฝดใบชื่อใบพลูอ่ะเราแบ่งปันกันทุกเรื่องพวกเราสองคนอ่ะสนิทกันที่สุดในโลกเลยไปไหนมาไหนจะทำอะไรก็ตัวติดกันตลอด แต่อยากรักแฝดคนนี้มากที่สุดเล่า มึงพักนี้กูแบบอยากโดนตัวเขาว่าคนอะไรโคตรเท่ มึงดูดิใจเต้นไม่หยุดเลย
เชี่ย โน่นหนีไปไอ้ใบมัน11รอดอ
เจอเธอเมื่อไรในใจมันวิว เด็ดดอกไม้ปลิวจนเกลื่อนถนน เธอน่ารักจนฝันอยากขอเป็นแฟนด้วยคน
ผู้ใดใบเฟิร์นผู้ใดใบพลูน้อแล้วในมีพลังจิต sixth sense สื่ออะไรถึงกันปะ
มีแต่พูดพร้อมกันอะ
มีแต่พูดพร้อมกันอะ
เธอจะ
แบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย
แบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย
แต่ว่าหัวใจเธอช่างเปี่ยมล้น เธอเพียบพร้อมไปทุกอย่างจนฉันสับสนว่าต้องทำตัวยังไง
ใบเฟิร์นกับใบพลูไม่เห็นเหมือนกันเลย
รู้ได้ไงสนิทกันแล้วเหรอ
แปลกปะเพิ่งรู้จักกับใบพลูแต่เหมือนรู้จักกันมานานแล้วอะ
ใบพลูใบเป็นแฟนกับโน่ได้ปะ
แล้วถ้ากูไม่ให้อ่ะ
คิดไม่ออกเลยอะว่าจะใช้ชีวิตคนเดียวยังไง
คือเราอยู่กับใบเฟิร์นมาทั้งชีวิตอะแล้วอยู่ๆแกก็เข้ามา
เราไม่รู้เลยอะว่าเรารู้สึกยังไง เราชอบใครกันแน่
ไม่แน่นะคนที่โน่ชอบอะ อาจจะเป็นเราก็ได้ ใครๆก็ชอบมึงมากกว่ากูอะ
ใบเฟิร์นกูรักมึงนะ
กูไม่ทิ้งมึงหรอกกูสัญญา